สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคู่มันมวยไทยครับวันนี้มีผมธนพลคงกระพันธ์แล้วก็กุมารดำชัยชนะทัศมีรับหน้าที่บรรยายครับ
ครับสวัสดีแฟนหมัดมวยทางหน้าจอ SMM TV นะครับวันนี้ไปกันที่ราชดำเนินนะครับศึกวันวิชัยของโปรโมเตอร์สุเมธซื่อสัตย์ตบงกฎ
ครับผมก็เป็นนัดประจำวันพุธที่ 16 ตุลาคมนะครับ นัดหวยออกครับ
หวยออกหรือหวยกิน
หวยกินครับ
เอาละครับคู่นี้เป็นคู่ที่ 4 ของรายการธนเดช ท.พราน49 เจอกับใจเพชรศิษย์จ่าต้อย
นี่แหละครับเมื่อกี้สักครู่รองเทิดนี่ก็จ่าต้อยครับโอ้
ครับ
โหจ่าต้อยนี่เป็นทหาร
ครับ
รองเทิดนี่เป็นตำรวจ
ตำรวจนะครับรองเทิดก็พันตำรวจโทเทิดศักดิ์นนทพัฒน์พิพัฒน์หัวหน้าคณะนะครับ กรรมการไพฑูรย์กบกลางเป็นผู้ห้ามว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าวันนี้
นั่นแหละครับพื้นเวทีเปลี่ยนใหม่ครับแม่
ซันโว
ปกตินี่จะเป็นสีขาวนะแต่วันนี้พื้นแม่สีน้ำทะเลเลย
ครับ ได้สปอนเซอร์ใหม่
ครับ
สปอนเซอร์เดียวกับของเราด้วยเครื่องดื่มซันโบนะฮะ
อ๋อครับผม สถานการณ์หมด2ยกแรกครับ ทางด้านของธนเดชครับโอ้โหได้เปรียบ 2-1 เลย
ครับ นี่ใจเพชรนี่ซ้อมอยู่อุบลนะ
ครับ
ธนเดชซ้อมอยู่ศรีราชา ไม่ทราบว่าค่ายน้ำท่วมหรือเปล่า
ใช่3ไฟต์หลังล่าสุดของทั้งคู่ครับทางด้านธนเดชแพ้ให้กับวรเชษฐ์ปอเรืองรำ2ครั้งติดกันเลยครับแล้วครั้งล่าสุดครับ23 กันยายนที่ราชดำเนินครับก็แจ้งเกิดด้วยการชนะน็อกณรงค์ฤทธิ์วอแสงเทพไปในยกที่4นะครับส่วนทางด้านใจเพชรศิษย์จ่าต้อยก็แพ้คะแนนให้กับกิมซ่องชอโคยุฮะอิสุสุ
ครับ
ที่จังหวัดอุบลนะครับแล้วก็มาชนะน็อกสมรักน้อยพรนางรอง ล่าสุดก็13 กันยาที่ผ่านมาครับที่ลุมพินีแพ้คะแนนให้กับขุนหารสิทธิ์ธงศักดิ์ไป
ครับ เอาละครับดูผลงานไปแล้วครับที่ผ่านมาวันนี้ดูผลงานบนเวทีกันบ้างครับ
ครับ
กรรมการไพฑูรย์แยกครับ มวยทรงลักษณะคล้ายๆกันคู่นี้ เดินหน้าเข้าหา
คู่นี้ก็ต่อน้ำหนักกัน1ปอนด์นะ
ครับ
ธนเดชชกในพิกัด104ส่วนใจเพชรนี่105ปอนด์
ครับ
เอาละครับวงในกันแล้วใจเพชร ยัดไส้เข้าไปแล้วคาครับแม่ธนเดชมีศอก พยายามจะเอาศอก แลกกันเลยครับศอกเมื่อสักครู่
ครับ
โอ้ยดักลูกนี้ได้สวยครับใจเพชร ธนเดชต้องเข้าเลยครับเข้าในแล้วก็เด้งตีเอานี่นะครับจังหวะ
เหลี่ยมครับ
เหลี่ยม
อาศัยเหลี่ยมครับ
ใจเพชรนี่ แกถอยครับแต่แกถอยแล้วมีซ้ายดักโต้ไว้ครับ ช่างภาพนี่ไม่ทำงานเลยนะครับโทรศัพท์อย่างเดียว
ทำไมฮะ
<laughs> พี่ช้างชัตเตอร์
<laughs> โอ้แซวมันยับ นี่ครับจังหวะไล่แขน แต่ไล่ไม่ดีระวังศอกนะครับ นี่ครับล็อกตีเข่าขวาเข้าไปธนเดช ใจเพชรสมชื่อหรือเปล่าโดนแล้วห้ามยุบให้เห็นนะ
ใช่ แลกเข่ากันแล้วตั้งกำแพงไว้เลยครับใจเพชร แยกมากลางเวทีฝ่ายเดินเข้าหาครับธนเดชใจเพชรก็ดักครับซ้ายอีกทีหนึ่งเอ้าแม่หมดยกที่3ก่อน
ครับ เอาละครับผ่านไป3ยกแล้วครับพี่ปาครับ
แม่ก็ ดูคู่ขี้สูสีนะแต่ว่าก็แม่ไปแล้วครับธนเดชขยับจาก
ครับ
2-1 เป็น 3-1 เลยครับหมด3 ยก
ได้ใหญ่ด้วยได้ใหญ่ด้วย
ใช่ มาว่ากันต่อครับยกที่4ต้องเดินแล้วครับสถานการณ์บังคับให้ใจเพชรศิษย์จ่าต้อยต้องเดินครับตกเป็นรองอยู่3 ช่วงตัว
ครับ
ปุ้ม แม่แกเดินเข้าไปค่ายรองเทิร์นนี่ก็ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับ เอาระบบตำรวจมาซ้อมหรือเปล่า
นี่ครับเด้งตีครับ เอาล็อกไว้ขี้ไว้ตี โอ้โหดินไม่หลุดเลยครับใจเพชรตอนนี้ กรรมการไพฑูรย์ต้องมาแยกให้
ครับ ดูครับแกเดินแม่เกียร์ถอยหลังไม่มีครับธนเดช
ถอดเก็บไว้บ้านแล้ว
ครับ แต่ใจเพชรก็สู้ครับแต่ทีต่อทีดูแล้วครับ
เกียร์ถอยหลังเอามาไม่ได้ครับเพราะว่า น้ำท่วมอะ
อ๋อเหรอนึกว่าเอาไปให้ทางฝั่งใจเพชรเขา
ไม่ใช่ ตอนนี้ใจเพชรนี่ใส่เกียร์เดินหน้าแล้วครับ โอ้แล้วตั้งกำแพงไว้ก่อนครับ ธนเดช วันนี้ได้ใหญ่ เนี่ยกับแข้งซ้ายใจเพชรเข้าหา
เอาโดนเหมือนกันครับแม่ รอจังหวะทางด้านธนเดชพลาดครับแล้วใจเพชรก็พยายามสวนหมัดเข้าไปครับ เอาละครับมีเสียงมาแล้วครับทางด้านใจเพชร แต่ดูครับโอ้โหธนเดช แกสู้ทุกช็อตทุกเม็ดเลยครับ
ครับ
นั่นแหละครับแม่มันได้เปรียบแล้วก็ยังไม่ถอยนะครับปักหลักแรกเลยครับ เข่าไปอีกทีหนึ่งมีคืนเหมือนกันครับใจเพชรตีเข้าไปครับธนเดช ก็ยังคืนกันอยู่ครับหักลูกนี้ ก็ค่อยๆไหลไปแล้วครับตอนนี้ธนเดชโอ้โหแกยังเดินต่อเนื่องครับ ใจเพชรนี่ จะต้านไหวหรือเปล่าใจมันเพชรอยู่แล้ว
ใช่ครับแก่งก็หินอีกนะ
โอ้โหดูครับธนเดชพยายามจะสลัด จะล้มก็ไม่ล้มครับยังขืนตัวไว้ได้หมุนหาเหลี่ยมแม่แต่ดูธนเดชทีต่อทีดูดีกว่าครับ
ครับ
โอ้โหแกเดินไม่หยุดจริงๆราคาก็ไหลไปแล้วครับตอนนี้นานพลาดก็โดนอีกครับ ล้มลงไปอีกทีหนึ่งโอ้โหไปไกลนะครับอย่างนี้
แกก็ยังเดินอยู่ครับธนเดช นะครับเขาบอกว่าลองสั่งลุยครับ เริ่มช้าแล้วครับใจเพชร
ครับ
เหมือนจะมีเสียงเชียร์มาพักหนึ่งครับ
แม่แต่พอยิ่งชกก็ยิ่งเงียบลงไปครับ
ครับ
หมด 4ยกครับ
อ๋อ ครับ
ก็มั่นใจเลยครับชูมือทางด้านธนเดช สถานการณ์ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับตอนนี้ขาดลอยไปแล้ว
ก็ดูแล้วปะทะนะทีต่อทีครับคนใหญ่นี่มันได้เปรียบนะพี่แป๊ะ
ใช่ ครับ มวยใหญ่นี่เวลาโดนแข้งของมวยเล็กนี่มันไม่ค่อยสะดุ้งสะเทือนสักเท่าไหร่
แต่ขนาดใจเพชรได้เปรียบน้ำหนัก1 ปอนด์ด้วยนะครับ
ครับแต่ดูครับรูปร่างฮะ เราต้อง
พยายามจะทำเลยพี่แป๊ะ
ครับ ตอนนี้ก็ ประคองนะครับธนเดช ใจเพชรก็ต้องหันมาเล่นหมัดเล่นศอกนี่แหละครับ จังหวะจับพัดจับผูเข้าไปนะโดนเข้าไปจังๆนี่ก็ร่วงได้เหมือนกัน
มีสิทธิ์เลย
เมื่อวานก็ฟ้าผ่าลงลุมพินีไปแล้วครั้งหนึ่ง
ครับ
ดูครับจังหวะ มวยได้ใจครับทำอะไรก็ดูดีไปหมด
ครับ
โอ้โหยังมีลูกฮึดครับใจเพชร
ยังสู้ครับ ทีมงานบอกพยายามให้มีศอกมีหมัดด้วย เอาครับได้ไม่ได้ครับ
กันเลิกงานมา5 ทุ่มมา
ก็ยังสู้ต่อ
ไปได้
ไม่อยากปะทะแล้วธนเดชนั่นแหละครับก็สารภาพแล้วครับ
ครับผม
ใจเพชร เข้าไปปะทะแล้วนี่โอ้โหต้องบอกว่าเสียเปรียบเยอะ นี่ครับช่วงปลายช่วงท้ายครับ
แม่แกก็ยังพยายามอยู่ครับ ยังไม่ละความพยายามหมดยกสุดท้ายครับ ก็ต้องดูกรรมการไพฑูรย์กอบกลางครับรวบรวมคะแนนจากกรรมการทั้ง3ท่าน
ครับ
แล้วก็หันไปชูมือให้กับทางด้านธนเดชครับธนเดช ท.พราน49ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนใจเพชร ศิษย์จ่าต้อยไปด้วยคะแนน 49-47 ทั้ง3เสียงเลยครับ